อิน จัน มั่น คง เรื่องจริงหรือไม่ เปิดตำนานเสาหลักเมือง พิธีกรรมโบราณที่นำเอาคนมาฝังทั้งเป็น พร้อมกับความเชื่อที่ต้องสังเวยด้วยชีวิต ประวัติความเป็นมา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่ 1 ได้โปรดเกล้าให้กระทำพิธียกเสาหลักเมือง เมื่อวันอาทิตย์เดือน 6 ขึ้น 10 ค่ำ ตรงกับวันที่ 21 เมษายน ปีพุทธศักราช 2325 เวลา 6:54 นาที การฝังเสาหลักเมือง มีพิธีรีตองตามพระตำราที่เรียกว่า พระราชพิธีนครฐาน ใช้ไม้ชัยพฤกษ์ทำเป็นเสาหลักเมือง ประกบด้านนอกด้วยไม้แก่นจันทร์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง วัดที่โคนเสา 29 เซนติเมตร สูง 187 นิ้ว กำหนดให้ความสูงของเสาหลักเมืองอยู่พ้นดิน 108 นิ้ว ฝังลงในดินลึก 79 นิ้ว มีเม็ดยอดรูปบัวตูม สวมลงบนเสาหลัก ลงลักปิดทอง ล้วงภายในไว้เป็นช่องสำหรับบรรจุดวงชะตาเมือง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้ขุดเสาหลักเมืองเดิม และจัดสร้างเสาหลักเมืองขึ้นใหม่ ทดแทนของเดิมที่ชำรุด เป็นแกนไม้สัก ประกับนอกด้วยไม้ชัยพฤกษ์ 6 แผ่น สูง 108 นิ้ว ฐานเป็นแท่นกว้าง 70 นิ้ว บรรจุดวงเมืองในยอดเสาทรงมัน ที่มีความสูงกว่า 5 เมตร และอัญเชิญหลักเมืองเดิมและหลักเมืองใหม่ ประดิษฐานในอาคารศาลหลักเมืองที่สร้างมียอดปรางก่ออิฐฉาบปูนขาว ได้แบบอย่างจากศาลหลักเมืองกรุงศรีอยุธยา เมื่อปีพุทธศักราช 2395 ศาลหลักเมืองได้รับการปฏิสังขรณ์อีกครั้ง ในปีพ.ศ. 2523 มีการบูรณะซ่อมแซมครั้งใหญ่ เพื่อเตรียมการเฉลิมฉลองสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปี พ.ศ. 2525 ศาลหลักเมืองได้รับการบูรณะอย่างสวยงาม ด้านทิศเหนือจัดสร้างซุ้มสำหรับประดิษฐานเทพารักษ์ทั้งห้า คือเจ้าพ่อหอกรอง เจ้าพ่อเจตคุปต์ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง และพระการชัยศรี มีการจัดละครรำ ละครชาตรี ให้ผู้ต้องการบูชาว่าจ้าง รำบูชาศาลหลักเมืองอยู่ด้านข้าง ส่วนในเรื่องของอินจันมั่นคงอยู่ดี พิธีตอกเสาเข็มในละครเจ้ากรรมนายเวร เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เป็นคำถามที่ถูกพูดถึงกันมากในเวลานั้น ซึ่งหลังจากที่มีคำถามนี้เกิดขึ้น ทำให้คนไปสืบค้นดูแล้วพบว่า เรื่องอินจันมั่นคง เป็นเรื่องที่เล่าลือๆกันมาครับ ยังไม่มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร ในละครเจ้ากรรมนายเวร ดำเนินเรื่องในช่วงและสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งเป็นช่วงที่ชาวต่างชาติ เข้ามาติดต่อค้าขายจำนวนมาก และพบหลักฐานร่วมสมัยจำนวนมาก ที่บันทึกถึงเหตุการณ์ในสมัยนั้น แต่ไม่มีหลักฐานใดๆ ที่ระบุว่า มีการทำพิธีตอกเสาเข็ม ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เลย จึงคิดว่า ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ คงไม่มีพิธีนี้แล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ พระเจ้าแผ่นดิน ทรงเห็นชีวิตไพร่ฟ้าด้อยค่านัก เพราะเมื่อจะทรงสร้างพระราชวัง หอคอย หรือพระตำหนักใดๆก็ตาม ภายใต้เสาเข็ม ที่จะถูกปักลงในพื้นดิน จะจับสตรีที่กำลังตั้งครรภ์ใส่ลงไป หากยิ่งท้องแก่ใกล้จะคลอด ก็ยิ่งดี ด้วยเหตุนี้ จึงนำมาสู่ความโศกสลดในกรุงศรีอยุธยา เมื่อมีการซ่อมสร้างพระราชวังหรือหอคอย เพราะบ้านทุกหลังในสยาม จะตั้งอยู่เหนือชั้นดิน โดยมีเสาไม้ปักอยู่ สตรีจำนวนมาก ต้องทนทุกข์ต่อความทรมานนี้ แม้ว่าเรื่องที่บรรยายมานี้ จะดูไม่น่าเป็นไปได้ แต่การประหารเหล่านี้ ก็ได้เคยทำจริงๆ ผู้คนที่แสนจะงมงายเหล่านี้ เชื่อว่าเมื่อสตรีเหล่านี้ตายไปแล้ว จะกลายเป็นภูตผีปีศาจ ที่คอยพิทักษ์เสา ที่ตนถูกโยนลงไป บ่อยครั้งพระเจ้าแผ่นดิน จะทรงมักให้ข้าทาสบริวาร ไปจับกุมสตรีที่กำลังตั้งครรภ์ อย่างไม่ใส่พระทัย แต่จะเว้นไม่จับกุมสตรีที่อยู่ในเรือน นอกจากจะหาใครไม่เจอบนถนนแล้ว สตรีเหล่านี้ ถูกนำตัวมาเข้าเฝ้าพระมเหสี ซึ่งจะทรงดูแลพวกนาง ราวกับพวกนางจะมีการประสูติการให้กับพระเจ้าแผ่นดินก็ว่าได้ หลังจากนั้นไม่กี่วัน พวกนาง จะถูกโยนลงหลุม โดยให้หงายท้องขึ้น แล้วเสาเข็มจะตอกบนครรภ์จนทะลุลงไป ทั่วกรุงศรีอยุธยา มีแม่น้ำไหลผ่าน8สาย บริเวณที่แม่น้ำไหลผ่านเข้าออกพระนคร มีการสร้างประตู ที่มีเสาสูง2เสา สูงประมาณ8ฝาทอม หรือประมาณ48ฟุต และหนา1ฝาทอม หรือประมาณ6ฟุต เสานี้ เชื่อมกันด้านบน ด้วยเสาแนวขวาง2เสา ช่องว่างระหว่างเสา มีการตกแต่งประดับประดาด้วยไม้ เรื่องนี้อาจจะดูเกินจริงไปบ้าง แต่ก็มีความใกล้เคียงกับเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับการตอกเสาเข็มของคนไทยอยู่หลายอย่าง เช่นบางที่บอกว่าการตอกเสาเข็มมักใช้หญิงที่ตั้งครรภ์ เพราะเมื่อตอกเสาเข็มแล้วก็จะได้วิญญาณถึงสองดวง บางที่ก็เรียกหญิงตั้งครรภ์ว่า พวกสี่หูสี่ตา เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ